สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี FC ร้านพิเนตออดิโอทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้ กลางนะครับ1x1นะครับเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ราคาเบาๆนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับมีมาอยู่1คู่นะครับเป็นดอก 15 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้ 15 นิ้วนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหาตู้มอนิเตอร์นะครับตู้1x1เสียงกลางนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีแหลมจรวดนะครับตัวนี้พร้อมดอกนะครับใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะครับดอก 15 นิ้ว ด้านใน ใช้งานปกติ สำหรับพี่สมาชิกท่านไหนต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตู้มือสองนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตู้ 15 นิ้วนะครับตัวนี้ 15 นิ้วใส่แหลมจรวดนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ สภาพตู้ยังสวยงามนะครับดูด้านข้าง สวยงามนะครับ ยังไม่ผุนะครับตัวนี้ ด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ 2,500 บาทนะครับมีอยู่เข้ามาอยู่ 1 คู่นะครับมี2ใบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ พร้อมดอกนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ หูจับด้านข้างนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการยังมองหาตู้ 15 นิ้วนะครับมอนิเตอร์นะครับตัวนี้1x1นะครับ ตู้ 15 นิ้วใส่แหลมจรวดนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของดอก 18 นิ้วนะครับดอกคาเน่นะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับมีอยู่ประมาณ 4-6 ใบนะครับสำหรับดอก คาเน่นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการดอก 18 นิ้วนะครับตัวนี้ ครับใบละดอกละ 2,500 บาทนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับผม ดูนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่น คาเน่นะครับตัวนี้ 18T นะครับตัวนี้ กำลังวัตต์ Power Max นะครับอยู่ที่ 3,000 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น TBW นะครับ100นะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาดอก 18 นิ้วนะครับดอกละ 2,500 บาทนะครับไว้ใช้งานกันนะครับดอก คาเนะนะครับผม 18 นิ้วโครง หล่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับดอก 18 นิ้วนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับร้านพิเนตออดิโอ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้เบส 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับจะเป็นของช่างน็อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของร้านนะครับ PN Audio นะครับ Order 6 นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สนใจตัวไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับอันนี้ 19,500 บาทนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เครื่องปั่นไฟเล็กนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้รถแห่มินินะครับ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น ดอกลำโพงนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ